ฉันชอบคุณซาร่า
ก็อึ้งไปกันทั้งเรื่องเลยสิคะเมื่อพี่ดินมิกค์ ทองระย้าประกาศชอบสาวซาร่าพิ้งค์พลอยปภาวดีแบบเต็มปากเต็มคำพร้อมย้ำเดินหน้าจีบเต็มที่ปาดหน้าน้องชายอย่างภูมิเกียรติภูมิไปแบบแรงสุดๆค่ะงานนี้พี่ชายเปิดศึกกับน้องชายจริงๆแล้วค่ะมิกทำทุกวิถีทางเพื่อให้แผนการเปลี่ยนใจภูมิให้หันกลับไปชอบสาวกุ๊กกิ๊กกชกรสำเร็จตามความตั้งใจของคุณแม่มิกบอกพระเอกเรื่องนี้เป็นคนใจใจชอบก็บอกว่าชอบแต่จะเป็นการแอบซ่อนแผนร้ายเอาไว้ในคำพูดนี้หรือเปล่าต้องรอชมต่อคืนนี้ค่ะ
ใช่ครับ ในที่สุดคุณดินเขาก็แบบทนไม่ไหวแล้ว ในเมื่อพูดไปพูดอะไรแล้ว วางแผนอะไรทุกอย่างแล้วเขาก็ไม่ยอมฟัง ก็ต้องใช้แผนนี้แหละครับ
อืม
แผนร้ายของผม บอกชอบนางเอกเลยฮะ ผมว่าจริง ๆ แล้วเขาก็ชอบแหละ แต่ว่าเป็นคนที่แบบ
อ่าใช่
เก็บเก็บความรู้สึกไง
ใช
ต้องต้องเก๊กไว้ก่อนไง
่ คือเนี่ยซาร่าเขาสวยเนาะ
เออ แล้วคุณช็อกทำไมครับทำไมคุณต้องช็อกอะไรขนาดนั้น
<laughs> เนี่ย ก็ช็อกสิคะเพิ่งเจอแค่ไม่กี่วันเองมาบอกชอบอะไรอย่างงี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณปิดกั้นผมหรือเปล่าเผื่อมีคนแอบชอบอะไรอย่างงี้
เอ้า อ๋อคุณคิดไปนู่นเลยเหรอ
<laughs>
ซ้อนแผนทีซ้อนแผนเออ
ไม่ใช่คือคุณปิดทางผมนะคะคืออาจจะมีหนุ่มในออฟฟิศคนอื่นมาจีบอะไรอย่างเงี้ยคือจบละ
มันจะมีใครมาหล่อเท่าคุณดินเนี่ยไม่มีแล้วโอ้โหเอ้ย
<laughs> ก็ถูกอ๋อนี่ไง
อ่าอ่าแต่สองคนเนี้ยต้องแข่งกันสองคนละ
เห็นไหมล่ะ ใช่มีอยู่สองคนในออฟฟิศ
ดินกับน้ำเนี่ย
ใช่คือถ้าเป็นในชีวิตจริงก็อึ้งเหมือนกันค่ะว่าเฮ้ยยังมีคนทำอย่างนี้อีกเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ประทับใจเพราะอาจจะเป็นแบบมุกคลาสสิกเอ
อ่าหลังจากนี้เนี่ย อันนี้คือแค่เริ่มต้น เดี๋ยวดูวิธีการจีบของเขา บอกเลยคุณน้ำสู้ไม่ได้หรอก ไม่มีใครเขาทำแบบนี้หรอกเอาจริงๆ
<laughs> ไม่มีใครเขาทำแบบนี้แล้ว
<laughs> ใช่ อ่าเดี๋ยวคอยดูครับคอยดู
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ